พี่ธี
โอ้
หา
Two
แต่ร้อง A B C ให้มีฟัง
one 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 two two two
A B
three three three
C D เดี๋ยวร้อง A B
ไอวาร้องเพลงให้พ่อฟังเลยเลย One little finger, one little finger, one little finger อะไรวะ
แทบแทบแทบ
พี่ธัญญา
ฮะ
อะไรนะ One little finger, one little finger, one little finger ชับสิ ชับชับชับสิ เขินอะไรอะเรา
กินไม่ได้
เอา
เดี๋ยวไฟดูด
โอ้
ไอ้นี่
ไหนวันทูวันทู
คุณชมนุส่งมาสิบดวง คุณบาสส่งมาสิบดวง คุณฝ้ายส่งมาเก้าสิบเก้าดวง คุณเมย์เก้าสิบเก้าดวง
ไฟก่อนไฟ
เอลิซา two thousand four hundred star
มา มา
เดี๋ยวจบละ
to my favorite family. Thank you, Elisa.
ที่เราต้องอาบน้ำที่ห้องพลอยใช่ไหม
ให้พ่อให้เห็นหน้าไลฟ์ให้เขาเห็นหน้าเขาว่าเขาจะเล่นกล้อง
โอโอเค มามาอ่ะ
อันนี้นี่นี่ตรงนี้
ดูดูดูนี่ไป
เอลิซ่ามาดูคอนเสิร์ตดีกว่าหมดเรื่อง
อุ้ย ชับชับชับสิเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทำหน้า เอ๋ยใครอะสวยจังเลย
ลิซ่ามาดูคอนเสิร์ตไหม
ทำไมทำหน้างั้นล่ะคะ อ๋อทำไมล่ะไอ้วะดู
ไอ้มา
อุ้ย สวยจังเลย ดูทำหน้า
อ่ะ one little finger, one little finger, one little finger.
นี่
<laughs> แล้วร้องไงต่อนะ
ไม่รู้
ว่าอะไร one finger up อะไรสักอย่าง
เออเหมือนต้องถามผู้ชาย
One finger up, one finger down,
one finger down hold this on your
nose.
เออ nose
<laughs>
nose ไม่เอาสิเราอะ ทำไมอะ ไม่เอามือเข้าไปในปากอะไรเราอะอี อีเนี่ยมันเต็มไม้เต็มมือแล้วลายอะ ไม่ได้สิ
คุณพลอยส่งมาเก้าสิบเก้าดวงน้องพีร้องเพลงที่เต้นงานโรงเรียนใช่
โอ้พอ
<laughs> เดี๋ยวเรียนพิธีเต้นนะ ให้น้องพีร้องแล้วพิธีเต้นได้ไหม หนาวยังครับเด็กๆที่กำแพงเพชรหนาวแล้ว โอ้ยอิจฉาจังเลยอ่ะอุณหภูมิเท่าไหร่ฮะ ไหนบอกกันมาสิคนที่อยู่เมืองไทย มีอุณหภูมิเท่าไหร่กันบ้าง เขาบอกว่าเมืองไทยวันนี้คือเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะทุกคน เสื้อมีสวยมากเลยขอพิกัด
เนี่ยเหรอ
สุพรีม
ทีม
เสื้อยี่เสื้อสุพรีมครับ
ป้าเอ็มซื้อมาฝาก
จากที่ไหนนะ
เกาหลี
ยุโรป
เกาหลีเกาหลี
อันนี้เพชร Swarovski ด้วยนะ เฮ้ย
อ้าว
เพชรที่เธออยากได้
คุณแก้วกันดาส่งมาหนึ่งร้อยดวง
เพชรอียิปต์
หนูรอดูซิกแพคในคอนเสิร์ตนะคะพ่อพ่อ
บัตรห้าพันหรือเปล่า
มามาคนเดียวไม่เอาต้องไปชวนเพื่อนมาด้วยตอนนี้เร็ว
บัตรห้าพันหรือเปล่า
มีคนลิ
บัตรขายหมดเมื่อไหร่จะบอกว่า guest guest พิเศษคือใครอ่า
ก็คือ
ไปไหมไปไหม
อัญญาไปไหม
อัญญาไปไหม
ไปไหมคะ
ไปไหมคะ อัญญาเต้นให้ดูหน่อย
จิ้มหน้าบน
สกลยี่สิบสี่องศา
เนาะ
ดีเนอะเชียงใหม่เริ่มหนาวแล้วนะพ่อพ่อพามาเที่ยวบ้าง เราเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่เราควรจะไปยังไงดีอะขึ้นเครื่องไปหรือว่าเราควรจะแบบ ขับรถไป
นั่งรถไฟ
ขับรถไปก็ได้ถ้าไม่เหนื่อย
นั่งรถไฟนั่งรถไฟ เอาไหมออยนั่งรถไฟไปรถไปเชียงใหม่
เอาช้าไปเลย อะเอ๋
หืม
เชียงใหม่กระโดดไม่เอา
ไม่ แถมแถมเธอมาเหรอออย ซื้อยา
แว่นตาเรามาดิ
ใครกระบะ
คุณ ลักติยาส่งมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณนะครับ คุณชีดาส่งมาสิบดวง
ไปเลยไปเลย
อัญญา dance to baby shark
Baby shark ตึ๊ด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 
ไอ้วะ Baby Shark แล้ว
Baby shark ตึ๊ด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  Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ไอวาเขา ชอบเต้น
Baby shark ตึ๊ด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  Baby shark เร็ว
กระเป๋า กระเป๋าหรือเสื้อยืด กระเป๋า
เนี่ยในคลิปสองทุ่มวันนี้นะไอวาเขาเต้นหมูเด้ง
กระเป๋าไม่ ไปที่อาม่าเขาก็ใช้นี่อ่ะไม่ไม่อา ม่าเธออะออย
Mommy shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกันเลย
หมาม่าเธอชอบไหมเนี่ ย
Mommy shark แล้วอะไรต่อ Daddy shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปไหนอะ
แล้วก็ตัด
แต่ขี้อายนะ
ลูก
แต่ไอวาเขาขี้อาย
อัญญานี่เร็ว
แต่เขาชอบเป็นเด็กขี้อายที่ชอบแสดงออกงงไหม
ได้ตังค์ไปไหนงั้นเนี่ย
Daddy shark Daddy shark Daddy shark ทำยังไงคะ Daddy shark
หนีบมือนะ
เร็ว grandma เร็ว Grandma shark
Daddy Beam don't say too much <laughs> Love you all.
Grandma shark
Thank you, Elisa.
Grandma shark Grandma shark
You know what why we like today?
Grandpa shark
Because last time I saw your comment that
Grandpa shark Grandma shark
you wake up late.
Grandma shark Run away
So you didn't see
Run away
our live.
Run away
So this time we make it.
Run away.
Like uh,
อะไรเนี่ยเมื่อกี้ร้องทำไมไม่เต้นเหรอเรา
<coughs>
อะไรคะ เอาเพลงอะไรเพลงอะไร เอาช้าอีกเหรอ เอาช้าเหรอไอวาร้องสิ
ที่ลำพูนหนาวแล้วค่ะเพราะพ่อพาเด็กมาเที่ยวงานโคมแสนดวง
Baby Shark
แสนดวงเลยเหรอ
ให้พี่น้องพีร้องให้น้องเต้นดีกว่า เดี๋ยวพี่น้องพีร้องให้น้องเต้นหน่อย Baby Shark กันเลย โถเอ้ยเรา
<laughs>
อ่ะอ่ะ Baby Shark Baby Shark Baby
ชอบพิธีกับน้องพีเต้นมากดูรอวนดูคลิปวนไป
Baby Shark Baby Shark ทำไมไม่เห็นเต้นเลย Baby Shark ทำไม มา
มามีชากตึ๊ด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 มามีชากตึ๊ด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 
เร็วๆพ่อร้องให้เราเร็ว
แค่เริ่มหนาวแล้ว
อะไรอ่ะลูก
แม่แจ่มสิบเก้าค่ะโอ้โหน่าอิจฉามาก
Mommy shark ตึ๊ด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  Mommy shark ตึ๊ดตึ๊ด
ที่ บ้าน ที่บ้านนี่คือยี่สิบสี่องศานะเปิดแอร์
Mommy shark
ระวังหยิบ
หันหน้ามาทางนี้สิลูก Daddy shark ตึ๊ด
เมื่อเช้าบางนามีลมหนาวแล้วนะใช่
Daddy shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Daddy shark ตึ๊ดตึ๊ด
มีคนบอกว่าขึ้นเครื่องเถอะค่ะไปเชียงใหม่ใช่ไหม
ว้าย Grand
จังหวัดเลยยินดีต้อนรับนะคะสิบเก้าองศา
เอามาหลอกพ่อ
ฮะ
Grandma shark
ระวังมือระวังมือ
Grandma shark Grandma shark Grandma shark Grandpa shark Grandpa shark
พอแล้วพอแล้วปิดไฟปิดไฟ
ชุดเด็กๆเหมือนหางเครื่องเลยค่ะ
Run away, run away, run away, run away. เอาอะไรคะ
มันกดแรงๆก็ไม่ได้อะมัน
อุ้ยไม่ค่ะพี่หมีเบบีไหนอะเพลงไหนอะ เพลงไหนอะเราไม่เคยร้องเลย
สุพรรณบุรีด่านช้างยี่สิบหกมีฝนนิดหน่อยวันนี้กรุงเทพก็ฝนตกนะ
Baby
สตาร์ปาร์ตี้มาหรือยังมาแล้วได้แล้วนะ อืม มีคนบอกว่านครพนมหนาว คุณอารยาส่งมาห้าร้อยดวงขอบคุณนะคะสวัสดีทุกคนคิดถึงนะคะ
อย่าทำอย่างนี้
บอกว่าอยากเห็นพี่ธี พี่อยู่นู่นเดี๋ยวนี้พี่ธีเขาชอบไปเล่นกับน้องนะ ว้ายพี่ธี ทำไมหัวเหมือนสิงโตเลยอะลูก
ดูสิ
เออสิงโต
ไม่ใช่
ไปไหน
แล้วนี่คือใคร
วิธี
อันนี้พี่ธีเหรอ
ไม่ได้แค่อยู่แบบนี้
แค่อยู่กับหัวใช่ไหม
Upside down เหรอลูก คุณธนพรส่งมาห้าสิบดวงบอกว่าชุดน่ารักสดใส
กินตรงไหนไม่ได้เลย No.
No เหรอคะไม่ได้ใช่ไหมคะ ได้ไหม ได้แล้ว
คุณยงยิ้มบอกว่าสองสาวน่ารักสดใสจังเลย
ตัวอุ่นๆแล้วเรา
เองเก็บเอง
เอาเก็บเองเก็บเอง เฮ้ยสูงไปแล้วมั้ง
เฮ้ยทำไมวันนี้ตรงนี้มันดูโล่งๆอ่ะ My God
เห็นไหมคะ
<laughs>
เอาเอาไปแอบไว้ เอาตรงนี้แล้วกันสูงสูงที่พี่เก็บไม่ถึง ถึงไหม
เออดีแล้ว ว่างๆเราต้องสังคายนาบ้านบ้างนะ
เพราะว่าไม่ได้กระโดดสูง
โอ้พี่ทีตัวสูงแล้วเหรอนี่พี่ทีตัวเท่านี้ละตัวเท่าเอวแล้วแล้วนี่ เท่านี้แล้วนะ
อัญญาลิน
เดี๋ยวพี่ทีวัดไอพีต้องเท่านี้แล้วนะโอเคไหม โอเค ตอนนี้เท่านี้
ไอ้บาพ่อจับนะลูกมา
นะเดี๋ยวส่งอีกทีต้องเท่านี้แล้วนะโอเคไหม
เล็บ
โอเค
ว้าวเออถึงเลยดี
คุณเชนฟางส่งมาห้าสิบดวง
เหนื่อยจัง
เอาอีก
เอาสูงพี่
วังน้ำเขียวอากาศเย็นเหมือนกัน วังน้ำเขียวนี่
เย้
เป็นที่ตากอากาศอย่างดีเลยนะแต่ก่อนผมบวชผมก็เคยไปจำวัดอยู่ที่วังน้ำเขียว คืนหนึ่งคืนสองคืนนะ
เอามา เอาพี่ทีก่อน
น้องชายนี่คือไปธุดงค์เลยอะ
เอามาตามพี่ที ตายว่ะ เย่ตามพี่ที เออโอ๊ย ตายว่ะค่ะ เย่ อ่ะตามพี่ที โอ้ยทำไมถึงล่ะ ตายว่ะตายว่ะ เย่อาตาญาตาญาเย่อาตาพี่ที ตายว่ะว้ายอาตาญา เย่ ทำไมถึงล่ะ เย่เอามา
แพร่เย็นแล้วครับพัทยาจอมเทียนฝนตกแรง ฝนตกทั้งวัน
ไอวาอัญญาโอเค
สูงแบบนี้ได้ไหม
เอาแค่นี้แค่นี้เอาแค่นี้ โอเคถึง อุ้ย
เอา
แค่นี้เหรอ
ไม่ได้
โอ้มันเตี้ยไปเหรอ แค่นี้อ่ะ
ไม่ใช่แบบนี้
แค่นี้ได้ไหม
ไม่ได้ขึ้นไปอีก
ตรงนี้
โอเค
เอาไม่รู้ ตายว่ะไอวะ
ไอดีมา
พ่อหายป่วยยังยังเลย
ทำไมมันเย็นจังเลยคุณ ทำไมมันเย็นคะ
ชี้เป้าเก้าอี้โยกเก้าอี้โยกไหนอ๋อเนี้ยเหรอ เก้าอี้โยกนี้เหรอ เก้าอี้เก้าอี้โยกนี้ของร้านญาติออยอ่ะ ญาติของมามีใช่
ขอพิกัดนะคะขอพิกัดขอต้องถามพี่ออยพิกัด
ใช่เดี๋ยวถามให้นะ
วันเฟอร์นิเจอร์ออย
อ่ะ เก้าอี้โยกของใครนะแฟน
วันเฟอร์นิเจอร์
วันเฟอร์นิเจอร์อ่ะ วันเฟอร์นิเจอร์อ่ะ
เดี๋ยวนะ
คุณ
พี่น้องพี่มาเล่นไหมพี่
วันเฟอร์นิเจอร์โซ
เย่
คุณแหวนคุณแหวน
One two three
แบบนี้แบบนี้อ่ะ
อ่าวันเฟอร์นิเจอร์
One
อันนี้ของญาติหมามีเลย ไปอุดหนุนก็ได้เลย
มาทะเลระยองสิคะน้ำใสทะเลหน้าหนาวน้ำนิ่งมากอืม
ที่ไหนนะคะ
ระยอง
อ๋อ ตอนนี้น้ำใสนะบางแสนก็ใสมาก
นี่เหรอ
เห็นไหมน้องพีเมื่อวานไม่ไปเที่ยวกับปุ๊กกับเรา
โอ้ย
เอา
ทำไมหมุนได้ล่ะ
แม่ไปเล่นน้ำทะเลด้วยเห็นไหมไปเล่นทรายด้วย
เออไอรอนแมน
ดูรถคันนี้นะ
ไปไหมป้าปุ๊กพาไปปะ
เขาแปลงร่างได้เหรอ
เดี๋ยววันหลัง
อืม
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลัง
วันหลังวันหน้าได้ไหม
น้องๆนอนกันกี่ทุ่มโดยปกติก็ประมาณสัก
วันหน้าเนาะ
สองทุ่มครึ่งสามทุ่ม
วันหน้า
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ หยุดไลฟ์แล้วอีกประมาณห้านาทีทุกคน
วันเสาร์นี้ไปเลยมั้ยลูก
คุณวิภาพรส่งมาห้าสิบดวง แต่ช่วงนี้แบบ นี่ยังไม่หนึ่งทุ่มนะแต่ว่าดูแบบดูแบบมันดึกมากอะเนาะ เพราะมันเข้าหน้าหนาวไง
ทำไม่นานด้วยเหรอ อันเนี้ย โอ้ย
ใครเนี่ย
คุณสุธิมาส่งมาเก้าสิบเก้าดวงขอบคุณนะครับ
วันเสาร์อย่าลืมนะไปเจอพ่อพ่อกับหมามีนะ
ระวังแกะกล่องพัสดุไปรษณีย์ค่ะ วันเสาร์นี้นะทุกคนไปเจอพ่อๆกับหม่ามีได้นะครับที่พารากอนนะ งานเที่ยวญี่ปุ่น
จะกินได้หมดแล้ว
พ่อๆไป อยู่ที่บูธของโรงแรมมิมารุ เจอกันได้
รู้ไหมน้ำเขาอยู่ไหนอ่ะ
โรงแรมมิมารุก็เป็นโรงแรมที่เราเคยไปพักอยู่ ก็คือพาพี่ทีกับน้องพีไปกัน
พี่สาว
แล้วก็มีพ่อพ่อมีบ้านของหม่ามีไปโรงแรมคือดีมากอ่ะ ห้องคือใหญ่มากสำหรับ ห้องที่เป็น ห้องของญี่ปุ่นอ่ะหลายๆคนไปพักที่โรงแรมญี่ปุ่นจะรู้สึกว่าห้องเขาเล็กๆใช่ไหม แต่นี่คือแบบ เขาเหมือนเป็นแบบกึ่งๆ service apartment อ่ะ ทำอาหารก็ยังได้เลยนะมีโซนแบบว่า มีเตามีหม้อหุงข้าวมีอะไรแบบเนี้ย
อะไรโดนอะไรอ่ะ
ทำอาหารได้แล้วก็ เรียกว่าห้องก็คือห้องที่พ่อๆไปพักก็คือแบบเชื่อมกันได้ด้วย คือเปิดประตูทำให้ห้องมันใหญ่ขึ้นมาอีก เหมาะกับบ้านเรามากๆคือ happy มาก ก็ใครสนใจอยากเจอพ่อๆกับมามีก็ไปเจอกันได้นะครับ
พ่อพ่อดูสิพ่อพ่อดูสิ รถแค่นี้เองแต่เสือแค่นี้
ว่าไงลูก
ดูสิพ่อพ่อดูสิพ่อพ่อ รถแค่นี้เองแต่เสือเท่านี้
ไอ้วาไอ้วาอะไร
พ่อพ่อดูสิพ่อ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 ดูสิ
ขอเห็นหน้าพ่อหน่อย ครับ ให้น้องพีถือกล้องได้ไหม
รถแค่นี้ พ่อพ่อดูสิพ่อพ่อรถแค่นี้เองแต่เสือ
เสือตัวใหญ่เบลอ
พี่สิพี่ทีไม่สบาย
ดูนะพ่อดูนะพ่อพ่อ พ่อพ่อดูนะ
เออพี่ทีไม่สบายอุ้ย ตรงนี้
พ่อพ่อคิดว่าวันทาเป็นอยู่
นั่นแหละ
พ่อพ่อดูนะพ่อพ่อหนึ่งสองสาม
เออ เป็นไรไหมคะเป็นไรไหมคะ เป็นไรไหม
พ่อพ่อดูนะพ่อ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 ดูสิ
ครับพ่อพ่อดูอยู่ลูก
เขาแปลว่าประกอบร่าง ดูนะ ดีดีดีต่อ
ว้าย หน้าหนาวมืดไวมากใช่เชียงรายหนาวเนี่ย
พ่อพ่อดูสิพ่อพ่อ เราดูนะพ่อพ่อโตแค่นี้เอง
คุณธิดาส่งมายี่สิบดวงครับ
แต่เสือโตเท่านี้แล้ว
โอ้ ตัวใหญ่เบ้อเร่อ
พ่อพ่อดูนะพ่อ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 ดูเขาแปลร่างนะเขาแปลร่างเป็นเสือกับเดิมดูนะหนึ่งสองสามสี่สี่ตึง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 
<laughs>
ตึง ดูสิพ่อพ่อ
มาพารากอนช่วงกี่โมงประมาณแบบบ่ายสามบ่ายสี่นะ
ดูสิพ่อพ่อเขากลับเดิมแล้วพ่อพ่อเขากลับเดิมแล้ว
บ่ายสี่อ่ะ คิดว่า
พ่อพ่อดูสิเขากลับเดิม
ครับ ครับพอเห็นแล้วลูก
แล้วดูนะพ่อพ่อตึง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  ดูสิ
อยากทราบว่ามีโปรแกรมด้วยไหมคะโปรแกรมอะไรหรอ โปรแกรมไปเที่ยวเหรอ ในงานเขาก็น่าจะมีอยู่นะ เดี๋ยวไปคุยกับมามี โปรแกรมเที่ยวญี่ปุ่นขายไหมในงานเอ๊ะแฟน งานที่เราจะไปมันมีโปรแกรมเที่ยวญี่ปุ่นขายไหม
ไม่รู้
เออแต่ว่าเราไปงานของโรงแรมนี้มารู้นะ อืม
โรงแรมนี้มารู้ที่เราไปโอซาก้าใช่ไหมแล้วเราก็รีวิวห้องพักดีมาก
ใช่ ห้องพักดีจริงๆ เมื่อกี้เราเล่าให้ไปละบอกว่ามันเหมือนแบบเป็น service apartment แล้วอะ ก็คือทำอาหารได้
แล้วแบบห้องที่เราไปอ่ะมันเป็นห้อง connecting ก็คือแบบเป็นห้องสองห้องนอนสองห้องชนกัน
อืม
ดีมากมีโต๊ะกินข้าวมี
ห้องใหญ่ด้วยเนอะสำหรับแบบโรงแรมที่ญี่ปุ่นน่ะ ฮะ อะไรลูก
พักได้แบบหกคนอ่ะใช่แต่ว่าห้องน้ำมีห้องเดียวไง
ใช่
ห้องน้ำก็ถือว่าใหญ่นะ ถือว่าใหญ่สำหรับโรงแรมญี่ปุ่น
พ่อพ่อดูสิพ่อพ่อดูสิคือบินบินไปเจออะไรพ่อพ่อดูสิบินไปเจอเสือดาวบิน
เสือดาวไปทุกที่เลยเนาะ
ฉันก็คือไม่
เสือดาวเสือดาวบินพ่อพ่อเคยเห็นเสือดาวบินได้ไหม
มี
นานมากเป็นเดือนเลย
เฮ้ย
อันนี้เหมือนกลับมาเป็นแบบรอบหนึ่งอะ
เฮ้ย ป่ะขึ้นบนกันแล้วเนาะทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวพ่อไปละก่อนละ มีหลายคนบอกว่าไลฟ์ไม่เตือนจริงๆพ่อก็ช่วงนี้ก็ไลฟ์น้อยด้วยแหละ เพราะว่าก็กลัวทุกคนก็เบื่อๆกันนะ <laughs> โอเค เจอกันทุกคนขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะวันนี้เราทำ Star Party สำเร็จนะครับคุณจอยบีส่งมาห้าสิบดวงครับ คุณนัท
กว่าจะเตรียมอะไร
จีลาส่งมาหนึ่งร้อยดวง
เรามีสายชาร์จ
ไปเช็คต้นก่อนนะคะ
ป่ะ bye bye ทุกคน เดี๋ยวให้ไอวา bye bye ไอวา bye bye นะคะ bye bye งับงับ bye bye จุ๊บจุ๊บ
ไม่ใช่
จุ๊บพ่อหน่อย
มันเป็น
โอเค bye bye ค่ะ
พี่ทีบ๊ายบายได้ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวลองถามพิธีพิธีพิธี bye bye ทีหนึ่งได้ไหมครับ
บ๊ายบายได้ไหมเร็วพี่ทีหมดแล้วบ๊ายบายก่อน
พิธี bye bye หน่อย bye bye หน่อย
หุ่นยนต์ไม่บ๊ายบายแล้ว
bye bye นิดนึง
บ๊ายบายหน่อยสิลูก
แม่ทิพย์หนูเขามึนกันหมดแล้วตอนนี้ พี่ที
โอเค bye bye ครับไปแล้ว
พี่ทีไม่อยู่